ตามธรรมดาของคนยุคใหม่เนาะคือเข้าไปเรียนในกรุงเทพแล้วก็ได้งานในกรุงเทพคือมันมีช่วงหนึ่งครับพ่อเป็นเส้นเลือดในสมองตีบครับแล้วเป็นอัมพฤกษ์อยู่2 ปีคือเคลื่อนไหวไม่ได้เลยทั้งซีกเลยครับ ช่วงนั้นคือต้องเที่ยวไปเที่ยวกลับทั้งที่ทำงานแล้วก็ที่บ้านที่สมุทรสาครเนี่ยตลอดครับก็เลยทำให้แบบว่า เราควรจะต้องกลับมาทำอะไรที่บ้านแล้วครับ
คุณอาทิตย์จากวิศวกรที่ผันตัวเองมาเป็นเกษตรกร เลือกปลูกพลู เพราะตลาดมีความต้องการสูง และเป็นพืชที่ปลูกได้ทุกฤดู อีกทั้งสามารถสร้างรายได้ทุกวัน โดยมีช่องทางการจำหน่ายคือขายใบสด หรือนำมาจัดเป็นคำ ส่งให้กับตลาด นอกจากนี้ยังได้นำพลูที่ตกเกรด มาสกัดแปรรูปเป็นน้ำมัน ซึ่งมีมูลค่าสูงถึงกิโลกรัมละ 80,000 บาทค่ะ
ตำรายาสมุนไพรพื้นบ้านนะเขาจะเอาพลูไปตำกับเหล้าขาวแล้วก็ทาตัวแก้คันองค์การเภสัชเนี่ยก็เลยเอาภูมิปัญญาเนี่ย ไปศึกษาต่อว่าเฮ้ยในพลูเนี่ยมันมีสารอะไรแล้วก็พัฒนาออกมาเป็นยาพลูจากน้ำมันหอมระเหยใบพลูครับตัวผลิตภัณฑ์แปรรูปจากใบพลูจะมีอยู่2กลุ่มนะครับก็คือว่ากลุ่มที่เป็นสารสกัดที่เราส่งให้กับตามคลินิกของหมอแล้วก็โรงงานยาสมุนไพรนะครับแล้วก็โรงงานเครื่องสำอางแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเราจะมีแบรนด์ยี่ห้อของเราเองครับตัวผลิตภัณฑ์ที่ทำขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของผิวและผมเป็นหลักซึ่งตัวสบู่จากใบพลูเขาจะช่วยเรื่องว่าทำให้ผิวมันชุ่มชื้นขึ้นและลดอาการคันสบู่เนี่ยตอนนี้เราทำออนไลน์อย่างเดียวครับแล้วก็ กำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาเรื่องของกำลังการผลิตอยู่ถ้าเป็นตัวน้ำมันพลูก็จะอยู่ที่ประมาณ 45,000 ถึง 80,000 ขึ้นอยู่กับปริมาณการสั่งซื้อของแต่ละโรงงานครับ
ในแนวทางของการสนับสนุนนะคะก็คือเราให้ในเรื่องของเงินทุนเพื่อนำไปต่อยอด เพื่อใช้ในการเกษตรต่อเนี่ยก็คือจะสามารถทำให้เขาสามารถคิดแล้วก็พัฒนาการทำงานของเขาได้ แล้วก็ในส่วนของด้านความรู้ เราก็จะให้ความรู้เรื่องการตลาด เรื่องการหาแพลตฟอร์มให้เขาขายสินค้า เพื่อต่อยอดประชาสัมพันธ์ ผลิตภัณฑ์ของตัวเขาเองเนี่ยให้สู่ตลาดภายนอกให้ได้กว้างขวางยิ่งขึ้น ตัวเกษตรกรเนี่ยถ้าเราสามารถเริ่มทำทุกอย่างเองได้ครบวงจรเลยนะคะ ตั้งแต่ อย่างปลูก แปรรูปแล้วก็คือเราสามารถนำมีช่องทางในการจำหน่ายเองเนี่ยโดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางเนี่ย เราก็จะลดต้นทุนในการผลิตของเราด้วย การขายเราก็สามารถขายเองได้ มันก็จะเป็นประโยชน์ ของเราด้วย
นอกจากนี้คุณอาทิตย์ยังได้สร้างคอนเทนต์ออนไลน์เพื่อสำรวจตลาด และนำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคมากขึ้น เจ๋งแบบนี้กดไลค์เลยค่ะ สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร